เรื่องดีๆจากไทยเบฟนะคะ รางวัล
Beta Young
Beta Young รุ่น 9-10 ไปติดตามกันค่ะ
ครับ
โครงการ Beta Young Entrepreneur ซึ่งเป็นโครงการที่มหาลัยหอการค้าไทย ร่วมกับมูลนิธิสิริวัฒนภักดี และก็ไทยเบเวอเรจเนี่ยนะครับได้ร่วมในการพัฒนานักศึกษาพัฒนาบัณฑิตให้เป็นผู้ประกอบการที่สมบูรณ์แบบ โดยมีทักษะมี skill ในการทำงาน และมีแนวคิดแบบผู้ประกอบการ บัณฑิตของเราหลายคนประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับ เขาได้เรียนรู้ประสบการณ์จริงจากการเรียนนะครับ ความกล้าหาญหรือแนวคิดทางธุรกิจเนี่ยมันได้มาจากการฝึกปรือจากในรอบรั้วมหาลัยหอการค้าไทย และก็นักธุรกิจจริงๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่บัณฑิตที่จบออกไปเนี่ยเขาจะมีแนวคิดทางด้านประกอบการ เขาจะมีความคิดแบบสู้ไม่ถอย และเขาได้ประสบการณ์ที่ดี และได้ร่วมมือการทำงานกับบริษัทชั้นนำของประเทศไทยคือไทยเบเวอเรจนะครับ
ประสบการณ์ในเบต้าของหนูค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ก็ทำให้เรากล้าออกจาก safe zone มากขึ้นค่ะกล้าลองทำอะไรใหม่ ๆ มากขึ้นนำความรู้ที่ได้จากเบต้าสามารถนำไปต่อยอดได้ค่ะ ตอนนี้ก็ทำเกี่ยวกับธุรกิจครอบครัวอยู่
ขอบคุณบริษัทไทยเบเวอเรจแล้วก็โครงการ Beta Young Entrepreneur ครับแล้วก็มูลนิธิสิริวัฒนภักดีนะครับที่ช่วยส่งเสริมเยาวชน แล้วก็นักศึกษามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับให้เติบโตมานะครับอย่างมีความรู้ประสบการณ์ แล้วก็ทักษะที่นำไปต่อยอดกับการงานหรือว่าการทำธุรกิจของตัวเองได้ครับ
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน
เป็นโครงการพัฒนาเยาวชนนะฮะก็อีกโครงการดีๆของทางไทยเบฟนะครับ